วันนี้เราจะมาถ่ายคลิป Roblox โอเค ถ่ายคลิป Roblox นะครับ วันนี้เราก็จะเข้า Roblox map Toilet Tower นะครับ Defense ผมยังไม่ได้ Neck Camera แล้วตอนนี้ผมมี Green Laser แล้ว ใครมีพ่อมดบ้าง พ่อมดนี่น่าจะหมายถึงรีวิคอนนะครับ นี่คือในกระเป๋าผม แล้วไม่ต้องสงสัยว่า laser gun ทำไมเต็มเลยนะครับ ตอนอัปเดตแล้วมันมีอัปเกรด Neck Cameraman ตัวนี้ใช่ไหม นั่นแหละผมก็ไปสุ่ม แล้วผมก็ได้ พอเปลี่ยน map ไป เราไปหาซื้อตัวละครกันครับ วิว แล้วตอนนี้เราก็ต้องเปิดตัวเป็นอย่างทางการว่า ตอนนี้เราอยู่กันในช่วง หาซื้อไปมั่ว โอเคเริ่มมาเฮ้ย หาซื้อไปมั่วกับเทรดไปมั่วครับ กินเสนอไป Green Laser ดูดิ จะเอาไง ขี้เกียจว่ะโอเค จะเอาเน็กมาโชว์ ไม่เสนอเลยก็ไม่เอาถ้าวันนี้ผมเจอพวกขอตัว อ๋อ 200 เพชรครับ ไม่ เป็นได้แค่ตัวทำไมไททันดิวแมนราคามันลดลงวะ ไปเดอร์คาเมล่าเพิ่งมา ราคาต้องไม่เฮ้ยกิน ตอนที่ข้าไปซื้อเองราคาโคตรแพงเลยไม่ใช่เหรอวะ <coughs> แล้วนี่นะครับ อัปเกรด Neck Camera ที่ตอนแรกตังค์ผมมี 20,000 ไม่ใช่ดิ 12,000 โอ้โหล่อฟัดตังค์ผมหายเกลี้ยงเลยครับเหลืออยู่ 41 บาท ใครซื้ออะไร อ๋อ มีคนซื้อ Titan Cameraman ผม 200 เพชร Titan Cameraman ผม200เพชรมีคนซื้อไปแล้ว พังเจอร์ หรือที่เรียกกันว่าพี่คิริโตะ ไม่เอา ผมอยากให้เขามีอัปเดตแบบอัปเดตตัวละครที่คลั่งรักเข้ามาฮะ ไหนๆผมก็ต้องชื่อเออร์เลอร์บาวคาเมล่าแมนคนไทยแล้ว มันก็ต้องมาว่าถ้าไม่มา ผมก็โคตรโกรธเลย What the hell? ผมลืมไปว่าผมตั้งราคากินโคตรแพงเลย ตั้งไว้999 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 ทำไมเซิร์ฟนี้ราคาน่าเลือจุงเย เอ้ยในเรื่องของแมน เหมือนเพื่อนผมมันได้ เอ้ย หาเทรดมั่วดีกว่า เอาอีก ใครมีทีวีน้ำแข็งผมขอให้เลื่อยในตัว ทีวีน้ำแข็งเลื่อยหนึ่งตัว ไม่คุ้มครับ ไม่คุ้ม มีลายเซ็น มีลายเซ็นเนาะ เนี่ย ผมมีนี่ฝนครับสแลดล็อบบี้เทรดมาครับ เฮ้ย ไอ้นี่เขียนฟอร์ไปไกลๆเลยไปไกลๆชิวๆเชนฟอร์คนดัง ไม่ใช่ดิลายเซ็นคนดังหรือเปล่าไม่รู้นะ เอางี้ไหมทุกคน 121หาอะไรฟานต้า เอาอะไรดีวะ กินหาแลกซานต้า ผิดแล้ว อัปเกรดหุ่นยนต์ กินหาแลกอัปเกรดหุ่นยนต์ กินหา เกรดหุ่นยนต์ พิษ6บวกทอง12บวกแดง3หาแลกทีวีน้ำแข็ง เฮ้ย ได้จริงว่า เก๋ใครพูดว่าในตัวหาแลกกิน ในตัวหาแลกกิน เฮ้ย ใครอยากลง600ตามมา ผมแปะ ผมลงคนเดียวได้ น้ำเมจเยอะนะ แต่ว่าตีช้า อัปเกรดพลังเจอ ไม่ค่อยกล้าซื้อครับกลัว ซื้อไปแล้วแล้วเอาไปขายไม่มีคนซื้อ เฮ้ย คุ้มจัด เลเซอร์แดงหนึ่งตัวมันขาย100เพชร100เพชรไม่น่าซื้อ ท็อปแอนเดดรู้จักเปล่า แป๊บนึงผมขอไปดูก่อนว่าสไปเดอร์คาเมล่าเขาเพิ่ม damage เข้ามายัง หรือว่าเขายังไม่ได้แก้ ชัดเจนยังไม่ได้แก้ ผมมีตัว limited ดีๆจุนแป๊บนึงเนี่ยผมมีตัว limited ผมมีตัว limited คืออ่ะ กีอุ้ยกีเลเฟอร์กับนี่นะฮะแล้วก็ซานต้าทีวีต้องขอโทษด้วยถ้าช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปนะครับพอดีว่าช่วงนี้ผมเริ่มขี้เกียจ เฮ้ย เน็กคาเมล่า เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เน็กคาเมล่าแรกเลย ผมได้เน็กมาแล้ว เน็กเดี๋ยวผมจะเอาไปรีวิวนะครับ นี่ไง กูมีเน็กคาเมล่า อัปเกรดเน็กคาเมล่าแมน แต่แม่งเมื่อกี้โคตรดีใจเลย เมื่อกี้เผลอๆมันเทรดมาไม่คุ้มด้วยซ้ำ ผมโคตรคุ้มเลย โอ้ย เออ เราก็ต้อง ตู้เหมือน เน็กคาเมล่ามันแลกได้ ดูว่ามันเอาไปแลกสไปเดอร์ได้ด้วย What the hell เฮ้ย ขอดูเสื้อข้างหลังหน่อย เชดโด เสื้อพี่ จู่น้อย มันใส่เสื้อพี่จู่น้อยเว้ย Top and Trade ครับ อันนี้ไม่ได้เทรด อันนี้ซื้อ ตบเบ้าหูตัวเองไปหนึ่งที โอเค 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 ในตัวหาแลกกิน ในตัวหาแลกกิน คนเดิม เชฟสนใจครับ มาเทรดมา ลิ้นพัน เน็ก กับกอรี่ คิวปิด ฮึม บึ้มบึ้ม บุ้มบัม มา นี่สอง หมดตัวผมแล้วพี่ นี่คือหมดตัวผมแล้ว โอ้ย กูไม่ต้องการ กอตลี่ มันไม่คุ้มอ่ะ อยากได้กอตลี่ ยอดยาว ก็อดเก่าหรือไฮเปอร์ก็แน่ ถ้าไฮเปอร์นี่เป็นไปไม่ได้เลย โอ้ย น้องเอ้ย น้องเอ้ย ตั้ง เฮ้ย 200 ได้ไง ชีวิตเปลี่ยนนะเว้ย ถ้าตั้ง 200 อะ พูดไป โอ้ 20,000 กดไปสี่ตัวนะ เฮ้ย สอง สาม สี่ สามตัว กูเป็นอะไรของกูได้เนี่ย วันนี้ผมเป็นอะไรวะทุกคน ทำไมผมตั้งราคาผิด 6 0 0 0 2,000 เพชร เพราะถ้าไอ้นี้ผมก็ซื้อกินได้ พอผมซื้อกินเสร็จปุ๊บ ผมก็จะเหลือเพชรเอาไปซื้อดิวได้อยู่ หรือไม่ก็ไม่ซื้อดิว แล้วก็เก็บเพชรไปเรื่อยๆ ไปซื้อไททันของแมน เออ น่าสนใจ ก็แอบมองเธอมาตั้งนาน แต่ทำไมเรายังไม่ทัน เราก็เลยต้องเข้ามาถามว่ามีใครไหน เฮ้ย เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ศูนย์ แป๊บนึงครับ ในตัวหาแร่คุ้มๆ ผมมีพลัง ในตัวหาแร่คุ้มๆ ผมพิมพ์แลกผิดว่ะ ไม่กล้า โอเค รอ ไม่ใช่ดิ ลอลิง อะไรเนี่ย ยำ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  ตอนนี้ถ้าเพื่อนผมสักคนแม่งเข้ามาในแมป ผมจะโคตรหัวร้อนเลย เพราะรู้ว่าไปถ่ายคลิป โอ้ย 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 เวอร์ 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 เวอร์วัง เช็ดเท่ เอาไว้เจอกัน part หน้าครับ